เผยเรื่องราวระหว่างศรรามและกบสุวนันท์ค่ะสำหรับทั้งคู่ก่อนแต่งสามีมีลูก2คนจริงหรือไม่ ต้องบอกว่าทางด้านของกบสุวนันท์และแหม่มคัทริยาได้ฝากฝีไม้ลายมือในการแสดงกันไปแล้วนะคะ หลากหลายเรื่องกันเลยทีเดียวแล้วค่ะ แม้จะไม่หวานไม่หวือหวาเหมือนคู่อื่นนะคะ ทางด้านของความรักคุณกบและก็มีโซ่ทองคล้องใจด้วยกัน2คนเรียกได้ว่าอบอุ่นจริงๆค่ะกับทางด้านของคุณกบสุวนันท์นะคะ และก็คุณบลูคลูกๆทั้งสองคนยิ่งโตมายิ่งฉายแววความหน้าตาดีตามคุณพ่อคุณแม่มาติดๆละค่ะ กับล่าสุดมีข่าวแว่วๆนะคะว่าหนุ่มศรรามเองกับทางด้านของคุณกบสุวนันท์จะกลับมาเล่นละครด้วยกันอีกครั้ง ทั้งคู่เคยเป็นพระเอกนางเอกคู่ขวัญกันมาก่อนด้วย เคยมีข่าวความสัมพันธ์นะคะของทั้งคู่ออกมาเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าคบกับกบสุวนันท์ศรรามบอกว่าไม่จริงเลย เพราะว่ากบเนี่ยเป็นน้องรักมาก ซึ่งหนุ่มศรรามเองเคยโพสต์ภาพอดีตที่เคยร่วมงานกับกบ พร้อมเขียนข้อความสุดซึ้งที่แสดงให้เห็นถึงความผูกพันเป็นระยะยาวนานกว่า 26 ปีเลย เมื่อไม่กี่วันมานี้ทางด้านของน้องกบโทรศัพท์มาหาผมเรื่องข่าวของผู้ใหญ่ที่เราสองคนที่เคารพ เจ็บไข้ได้ป่วยจากนั้นก็คุยกันนาน ฝากความห่วงใยไปถึงครอบครัวซึ่งกันและกัน อยู่ๆน้องกบก็พูดขึ้นว่า พี่หนุ่มกบเนี่ยเคยเป็นเหมือนพี่หนุ่มเลยนะ ดูแลพ่อแม่ได้ ดูแลครอบครัวรอบข้างได้ ได้ทำอะไรที่ตัวเองอยากทำก็ได้ทำ แต่พี่หนุ่มต้องมีคนดูแลพี่หนุ่มนะ ในวันที่โลกของสัจธรรมมันเป็นไป ผมเงียบไปสักพักหนึ่งอมยิ้มในใจว่าน้องห่วงเราทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา 26 ปี มีค่าสำหรับผมมากๆ จริงๆผมอยากบอกว่าฝากกราบคุณแม่และพี่บุ๊กหลานๆด้วยนะจ๊ะ นี่ล่ะ สุวนันท์คงยิ่ง นางเอกยอดนิยมตลอดกาลของคนไทย #เราสองคนเกิด 22 มั่นคงตลอดไป ก็เป็นอีกหนึ่งมิตรภาพที่สวยงามและดีจริงๆแล้วค่ะ